ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบทานเลมอนเมอแรงเป็นคนเงียบๆ ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการ และมีความเป็นผู้นำ
อ่ะยังไง
กลับมาก่อนที่จะกังหน้าว่า
ค่ะ
บาลู
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครนะ เดี๋ยวเรามาดู
โอเล
รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพกันก่อนนะคะที่วันนี้มานำเสนอเนี่ยเพราะว่าเขามอบให้กับผู้หญิงอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปีท่านนี้ค่ะชื่อว่ามาลาลายูซัฟไซนะคะเป็นชาวปากีสถานเธอเป็นนักกิจกรรมเพื่อการศึกษา
ค่ะ
ที่ได้มาเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเธอเนี่ยนะคะเคยถูกกลุ่มตอริบันเนี่ยบุกจ่อยิงในขณะที่นั่งรถโรงเรียนคนร้ายต้องการจะเอาชีวิตของเธอนะคะก็เธอหลังจากนั้นหลังจากที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องเรื่องการศึกษาให้กับเด็กเพราะว่าหลังจากการรอดชีวิตของเธอนะคะข่าวเนี่ยกลายเป็นแบบข่าวใหญ่ไปทั่วโลกคนจับตาคนให้ความสำคัญกับเธอเพราะฉะนั้นเธอจึงใช้ช่องทางตรงนี้นะเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นแล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของเด็กหญิงที่ถูกขัดขวางไม่ให้ผู้หญิงแล้วก็เด็กนั้นได้รับการศึกษาด้วยนะคะเธอเนี่ยจริงๆนะเคยติดโผมาแล้วนะสำหรับโนเบลปีที่แล้วแต่ว่าก็นี่แหละนะคะในที่สุดเนี่ยเธอก็มาได้นะคะคนทั่วโลกก็รู้สึกยินดีด้วยก่อนหน้านี้เธอเคยได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูภาพตรงนี้กันด้วยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเกียรติประวัติครั้งสำคัญเลยสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีแต่ว่าผ่านประสบการณ์ในชีวิตอะไรมามากมายทีเดียวนะคะวันที่สิบแปดตุลาคมนี้ค่ะมาลาลาเนี่ยนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับเชิญจากสำนักพระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยนะคะเข้าร่วมในงานเลี้ยงต้อนรับพระราชทานที่พระราชินีอลิซาเบธแล้วก็เจ้าชายฟิลิปด้วยนะคะสองพระองค์เลยพระสวามีเนี่ยนะคะทรงเป็นเจ้าภาพจัดงานขึ้นมาแล้วก็จะมีคนอื่นซึ่งไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะคะมีนักวิชาการมีครูในสาขาต่างๆมาด้วยโดยมาลาลานะคะได้เผยแพร่บทคัดย่อของหนังสือที่บอกเล่าถึงเหตุการณ์ดังกล่าวใช้ชื่อว่า I am Malala ค่ะในหนังสือพิมพ์ Sunday Times ของอังกฤษแล้วก็เตรียมที่จะวางจำหน่ายเป็นทางการเร็วๆนี้เธอบอกว่าต้องการที่จะมาเป็นตัวแทนแล้วก็ให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการนะคะทัศนคติของตนเองต่อกระบวนการทาลิบันด้วยการแสดงความเชื่อมั่นว่าปัญหาดังกล่าวจะแก้ไขได้ด้วยการเจรจาเท่านั้นนะคะแล้วก็มาลาลาระบุว่าการเจรจาดังกล่าวนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วก็ของฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ได้เป็นหน้าที่ของเธอแต่ว่าเธอเนี่ยจะทำหน้าที่ในการส่งเสริมสิทธิในการได้รับการศึกษาของเด็กแล้วก็สตรีต่อไปค่ะ
อืม
อืมเธอรู้ว่าเธอทำได้มากแค่ไหนไงออกมาบอกว่าส่งเสริมตรงนี้แต่ให้เธอไปคุยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันเกินขอบเขตแต่ก็ดีค่ะยินดีด้วยกับรางวัลโนเบลอันทรงเกียรตินี้ค่ะ
อืม เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก
อืม
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าโดนทำร้ายแล้วแต่ว่าไม่เคยยอมแพ้กับชีวิตนะคะ
ค่ะ
มาที่อีกหนึ่งคนดีกว่านะคะที่อย่างที่บอกกันไปนะคะผู้หญิงคนนี้ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะไล่คนที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง
อื
คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเอ่อถ้าทิ้งขยะออกนอกรถตัวเองก็จะถูกปรับใช่ไหมคะหรือว่าทิ้งขยะไม่ลงถังตาวิเศษก็จะแอบมองเห็นแต่ว่าที่นี่เนี่ยนะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นเรื่องจากคลิปค่ะที่ประเทศรัสเซียผู้หญิงคนนึงเนี่ยทนเห็นความมักง่ายของคนบนท้องถนนเนี่ยไม่ได้เลยตัดสินใจนะคะแก้ปัญหาเองค่ะด้วยการไล่ตามคนที่ขับรถแล้วก็ทิ้งขยะลงบนท้องถนนนะคะที่เธอเห็นเธอเนี่ยเก็บขยะที่คนคนนั้นเนี่ยทิ้ง เก็บขึ้นมา
เจ๋งอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วไปโยนใส่คืนเหรอ
แล้วก็เอาขยะเนี่ยใช่ ปาใส่
อืม
รถคันดังกล่าว
โอ้นี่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 จุดเกิดเหตุเกิดขึ้นแล้ว
ลองดูคลิป
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถจี๊ปทิ้งถุงแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งถุงลงมา
ถุงใหญ่มากด้วยอ่ะ
ใหญ่มาก
เออ
นางก็
หยิบ
หยิบขึ้นมา แล้วก็บื้นมอเตอร์ไซค์ไปเลย
ไปต่อ
ทันไหมทันไหมทันไหมรถจะออกตัวแล้วไปแล้วรถยนต์ไปแล้วไปแล้วทัน
ทัน
แล้วไงอะ โย่
เปิดกระจกคุยกันนิดนึง
ไม่ยอมเปิด
Open Open
อ่าเปิดแล้วเปิดแล้ว
แล้วก็ปาใส่
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย คือในถุงนั้นมันมีเหมือนน้ำอัดลมหรือว่าไอศครีมที่มันละลายแล้วอะ
ใช่
อุ้
ใช่
แล้วปาใส่เลยอะ
ย
สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยที่เธอทำเนี่ยนะคะเป็นเหมือนกับการบอกว่าทีหลังเนี่ยอย่าทำแบบนี้อีกนะ
เออ
เธอทนไม่ได้กับการที่คนเนี่ยมักง่าย
โอ้เข้าใจ
เออแต่มันก็เจ๋งดีนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนก็ยังคิดอยู่เอ๊ะนี่มันเป็นแคมเปญหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบผู้หญิงคนนี้
อืม
อ๋ออาจจะเป็นแคมเปญอะไรบางอย่างก็ได้
จริงๆในคลิป เออ แต่ก็ต้องใช่แต่ก็ต้องระมัดระวังนะใครที่แบบอยากจะทำตามแบบนี้แล้วคุณแบบไปปามันก็อาจจะเกิด
ค่ะ
น่ากลัวสิ
อารมณ์
อันตราย
ใช่
เออแบบบาง
นะ
ใช่
คนถ้าแบบมาปาใส่คืนเราก็จะแบบ
บางคนเขาปาใส่คืนด้วยลูกปืนอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
เออ
เข้าใจป่ะ
ยุ่งเลยงาน
คือเราเรา
ใช่
งานหยาบ
ดูเราก็สะใจไงเราก็สะใจเพราะเราก็ไม่อยากให้ใครทิ้งขยะใช่ไหมพอ
ใช
ค่ะ
่
คนนี้ทำเราก็รู้สึกเอ้ยสะใจโดนดีแต่ในชีวิตจริงอะมันน่า
แต่เป็นห่วงนะพี่ไก่
ใช่
กลัวนะ
ใช
และที่สำคัญ่เราก็ไม่เห็นหน้าผู้หญิงคนนี้ด้วยเพราะว่าเราก็เขาก็คงกลัวเหมือนกันหรือเปล่า
เออ
เขาอาจจะช้ำแบบทุกส่วนแล้วก็ได้ <laughs> ล้อ
ไว้
ไม่ไม่หรอกเขาอันนี้
เล่น
เออเออ
เขาตั้งวิดีโอตั้งกล้องไว้นะคะ
ค่ะอ่ะก็อย่าทำแบบนี้แล้วกันนะคะ
อ่ามาดูข่าวดีๆอีกหนึ่งข่าวนะคะที่นี่เป็นสถาบันที่พี่ไก่เคยอยากจะไปเรียน
ค่ะ
ค่ะ
นานแล้วแต่ก็มาตั้งท้องมีสามีซะก่อนก็โปรเจกต์นี้จบไปก่อนนะคะเป็นการสอนออกแบบโดยสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์นะคะที่นี่เนี่ยเป็นการก่อตั้งโดยหลวงพ่อวิริยังรู้จักไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้นำการปฏิบัติสมาธิที่ชื่อดังมากๆนะคะหลวงพ่อก็มีการตั้งขึ้นมาโดยมีความมุ่งมั่นว่าอยากให้คนไทยเนี่ยมีสถาบันที่พัฒนานักออกแบบไทยให้มีความรู้ความสามารถในระดับสากลได้ทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
พอก่อตั้งขึ้นมาก็ดังมากนะตอนก่อตั้งใหม่ๆเนี่ยมีหลายๆคนอยากจะไปเรียนเพราะว่าอาจารย์ที่นำมาสอนเนี่ยแบบต้องบอกว่าเจ๋งจริงๆแล้วใครที่ไม่เคยออกแบบอะไรได้เลยไม่มีพื้นฐานของการวาดรูปหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เนี่ยทำได้หมดนะคะแต่ก็จะมีการแบบ เขาเรียกเหมือนไงดีอะ สอบนิดนึงก่อนเข้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่วันเสาร์ที่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี้สถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์ก็มีการไหว้ครูแล้วก็มอบประกาศนียบัตรให้กับนักศึกษาที่จบหลักสูตรของสถาบันแล้วนะคะโดยในภาพเมื่อสักครู่ก็จะมีพระธรรมมงคล พระธรรมมงคลยานนะคะหลวงพ่อวิริยังสิรินโทนะคะมามอบใบประกาศนียบัตรให้กับนักศึกษา หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะคะขออภัยอ่านเร็วไปนิดนึงนะคะก็มอบให้แล้วก็มีการนำนักศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบคนมอบผ่านไหว้ครูให้กับหลวงพ่อด้วยนะคะเพราะว่านักศึกษาทุกคนก็ล้วนสำนึกในเมตตาของหลวงพ่ออย่างที่พี่ไก่ได้บอกมาว่าท่านก็เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็มีแนวคิดแบบนี้อยากพัฒนานักออกแบบไทยนะฮะทีนี้นอกจากการไหว้พระแล้วนักศึกษาก็ยังไหว้ครูไหว้อาจารย์ของสถาบันตัวเองด้วยนะคะโดยในช่วงที่ผ่านมานักศึกษาของสถาบันได้ร่วมกันประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลมากมายเลยแล้วก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับสถาบันด้วยอย่างเช่นการชนะเลิศการประกวดออกแบบเสื้อผ้าในชุดซากุระคอลเลกชันที่จัดขึ้นที่ โดยจัดขึ้นโดย Japan Foundation Bangkok นะคะก็เห็นไหมเป็นความภาคภูมิใจ อลองฟังเสียงอาจารย์ดูนะคะดรสาครค่ะ
ครับสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์หรือว่า ซี ไอ ดี ไอ ชนาพัฒน์นะครับเกิดขึ้นจากความคิดริเริ่มของพระธรรมมงคลยานหรือว่าหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรในการที่จะต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพนักออกแบบไทยให้มีคุณภาพทัดเทียมกับระดับนานาชาตินะครับแล้วก็สามารถสร้างสินค้าในภายใต้แบรนด์ไทยส่งออกไปขายอย่างต่างประเทศแล้วก็นำเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศถือเป็นการช่วยเศรษฐกิจอีกของประเทศอีกทางหนึ่งนะครับในวันนี้เนี่ยในแต่ละปีเราจะจัดให้มีพิธีไหว้ครูแล้วก็เป็นการมอบประกาศนียบัตรนะครับถือว่าเป็น International School ที่เรายังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอันดีงามของเราไว้นะครับ ผมว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เป็นโอกาสอันดีนะครับเพราะเราจะมีการเปิด เอ อี ซี เนี่ยทำให้โอกาสทางธุรกิจของแฟชั่นเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะแต่เพียงในประเทศนะครับเป็นประเทศไทยเนี่ยสามารถที่เป็นฐานการผลิตสินค้าทางด้านแฟชั่นออกไปสู้อย่างต่างประเทศได้แต่เดิมทีเดียวเนี่ยประเทศเรามุ่งเน้นแต่ เป็นคุณภาพทางด้านแรงงานเป็นหลักนะครับแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วเราต้องสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับซึ่งคนไทยเนี่ยมีศักยภาพมีความรู้มีความสามารถแล้วที่สำคัญเรายังมีรากฐานทางศิลปวัฒนธรรมอีกต่างๆนานาอีกมากมายก็จึงทำให้ประเทศไทยสามารถสร้างสรรค์ผลงานทางด้านแฟชั่นที่โดดเด่นแล้วก็แตกต่างนะครับจากการจัดอันดับล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราเป็นอันดับต้นๆของเอเชียทางด้านของอุตสาหกรรมแฟชั่นครับผม
นะคะเอาใครชอบการออกแบบนะคะก็ลองไปที่นี่ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่
ที่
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 กำลังตามหาผู้ชายคนหนึ่งดี
โอ้ my
ค่ะ
ๆแล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็จะได้เป็นเจ้าบ่าวของเราในอนาคตพอหลังจากที่เราเนี่ยตามหาผู้ชายดีๆได้แล้วเป็นเจ้าบ่าวในอนาคตแล้วเนี่ยนะคะเราก็ต้องวางแผนด้วยว่าจะอยู่กันอย่างไรให้ร่ำรวย
โอ้ my โอ้ โอ้
อันหลังนี้สำคัญกว่า
สำคัญไหมแล้วร่ำรวยแบบยั่งยืนด้วยพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
สำคัญค่ะ ว้าว
โอ้ my
ใจเย็นๆนะ
พรุ่งนี้จะวางแผนการเงินกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ